อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม cookierun Tower of Adventure วันนี้จะมาอัปเดตโค้ดใหม่นะครับ ก็จะมี สอง โค้ดนะครับ รับเพชร หนึ่งพันสามร้อย เพชร อัปเดตล่าสุดเลยนะครับผม มาครับผมเดี๋ยวเรามากรอกโค้ดพร้อมกันเลยนะครับอ่าสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมที่ยังไม่เคยกรอกโค้ดนะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กรอกโค้ดไว้ตรงปักหมุดคอมเมนต์ให้นะครับ กด สาม ขีดด้านขวาบนครับผม แล้วก็มาที่การตั้งค่าครับ ให้คัดลอก เอ็ม ไอ ดี นะครับผมกดคัดลอกได้เลยครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาครับผม กดไปที่กรอกคูปองนะครับผมไม่งั้นก็กดลิงก์ตรงปักหมุดคอมเมนต์ได้เลยครับผม พอเราเข้ามาที่หน้าเติมโค้ดแล้วนะครับ ให้เรากดวางบัญชี เอ็ม ไอ ดี ที่เราคัดลอกมานะครับผม ตรงช่องด้านบนนะครับ ส่วนช่องด้านล่างนะครับผม โค้ดคูปองนะ ให้เรากรอกโค้ดคูปองนะครับ อ่าโค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ ก็จะมีสองโค้ดนะ เดี๋ยวเรามากรอกโค้ดอันแรกกันเลยครับผม อ่ากดวางไปครับผม แล้วก็กรอกเสร็จนะครับ กดติ๊กให้เป็นปุ่มสีเขียวด้วยนะครับผม แล้วก็กดรับรางวัลครับ อ่าขึ้นแบบนี้แปลว่าได้นะครับ ต่อไปโค้ดที่สองครับอ่ากรอกเสร็จแล้วก็กดติ๊กให้เป็นปุ่มสีเขียวแล้วก็กดรับรางวัลเหมือนเดิมครับผมพอเรากรอกโค้ดทั้งหมดแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปรับไอเทมในที่ซองจดหมายตรงหน้าเกมได้เลยครับ กดเข้าไปรับที่ซองจดหมายได้เลยครับผม ในส่วนของรางวัลที่เรากรอกโค้ดนะก็จะเป็นอันที่หนึ่งกับอันที่สองนะครับผม ก็จะรับ หนึ่งพัน เพชรแล้วก็สามร้อย เพชรนะครับ อ่าส่วนอันด้านล่างนะครับผม อันนี้เป็นของรางวัลอัปเดตเกมนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้รับนะครับผม กดรับทั้งหมดได้เลยครับผมก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับอัปเดตโค้ดเกม cookierun Tower of Adventure นะครับ ถ้ามีโค้ดใหม่ผมจะมาอัปเดตให้อีกนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย ขอเล่นเกม cookierun Tower of Adventure อย่างสนุกครับผม เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ